สวัสดีค่ะ นักศึกษา วันนี้เราก็จะเข้าสู่บทเรียนที่ 6 ซึ่งถือว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆค่ะ ในยุคดิจิทัลปัจจุบัน นั่นก็คือการบริหารประสบการณ์ลูกค้าในยุคดิจิทัลด้วย Experience economy นั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันนี้ลูกค้าไม่ได้มองแค่ตัวสินค้าและก็บริการอีกต่อไปค่ะ แต่ว่าพวกลูกค้านั้นยังคาดหวังประสบการณ์ที่ประทับใจและน่าจดจำ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าพวกเราเป็นเจ้าของธุรกิจ จึงจะต้องปรับแนวคิดการขาย ไม่ใช่ขายแค่สินค้าอย่างเดียว ปรับมาเพื่อเป็นการออกแบบประสบการณ์ให้ลูกค้าแทน เราจะมาดูกันค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงในโลกดิจิทัลส่งผลต่อความคาดหวังของลูกค้าอย่างไรบ้าง และธุรกิจควรตอบสนองแบบไหน ถึงจะได้ใจลูกค้าในระยะยาวค่ะ ปัจจัยความสำเร็จในการสร้างประสบการณ์ดิจิทัลที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า หมายถึงอะไร องค์ประกอบหลักที่องค์กรหรือว่าธุรกิจควรให้ความสำคัญ เพื่อสร้างความพึงพอใจ ความประทับใจ และความภักดีของลูกค้า ผ่านช่องทางและเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพ โดยปัจจัยเหล่านี้จะช่วยให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ราบรื่น มีคุณค่า และตรงความคาดหวังในทุกขั้นตอนของการใช้บริการและซื้อสินค้า ในยุคนี้ลูกค้าไม่ได้แค่ต้องการซื้อสินค้าดี แต่ต้องการประสบการณ์ที่รู้สึกว่าแบรนด์เข้าใจเขา 5 ปัจจัยนี้จึงเปรียบเหมือนเสาหลักที่จะช่วยสร้างความพึงพอใจ ความประทับใจ และความภักดีในระยะยาว ผ่านเทคโนโลยี และช่องทางดิจิทัลต่างๆ พูดง่ายๆก็คือ ลูกค้าจะรู้สึกว่าเราใส่ใจเขาจริงๆ และพร้อมกลับมาใช้บริการอีกครั้งแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าทั้ง 5 ปัจจัยมีความสำคัญอย่างไร และแต่ละข้อจะช่วยสร้างประสบการณ์ที่ดีอย่างไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ ปัจจัยที่ 2 สร้างการตอบโต้แบบไร้รอยต่อ การสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าในยุคดิจิทัลปัจจุบันนี้ ไม่ได้มีเพียงแค่คุณภาพของสินค้า หรือความรวดเร็วของบริการเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความลื่นไหลของประสบการณ์ในทุกช่องทางที่ลูกค้าใช้ค่ะ นักศึกษาลองนึกดูนะคะว่าลูกค้าอาจจะเริ่มดูสินค้าผ่านสมาร์ทโฟน เมื่อดูเสร็จแล้วไปลองสินค้าที่หน้าร้าน แล้วกลับมาสั่งสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน ถ้าทุกขั้นตอนนี้เชื่อมต่อกันได้ดี ลูกค้าจะรู้สึกว่าแบรนด์เข้าใจเขาและใช้งานง่ายค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นบริษัทอีเกีย มีการพัฒนาแอปพลิเคชันที่ใช้ระบบ AI ให้ลูกค้าสามารถจำลองเฟอร์นิเจอร์ วางในห้องจริงผ่านมือถือ ลูกค้าไม่ต้องไปถึงหน้าร้านค่ะ ก็สามารถเห็นได้เลยว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ตนเองสนใจจะเข้ากับบ้านของตนเองหรือไม่ แบบนี้คือการสร้างประสบการณ์แบบไร้รอยต่อ ที่ทั้งสะดวกและสร้างความมั่นใจในการตัดสินใจค่ะ สรุปคือทุกช่องทางต้องต่อกันให้ติดนะคะ เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็ได้รับประสบการณ์ที่ดีและสอดคล้องตลอดทางค่ะ ปัจจัยที่ 3 ใช้เทคโนโลยีเป็นตัวช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูล ปัจจุบันนี้ลูกค้าให้ความสำคัญกับความเข้าใจมากพอๆกับความรวดเร็วค่ะ ลูกค้าคาดหวังการบริการที่เจาะจงและตอบโจทย์ความต้องการของตัวเองมากที่สุด การจะทำแบบนั้นได้ องค์กรจึงต้องใช้เทคโนโลยี โดยเฉพาะการใช้ AI และเครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า เพื่อช่วยให้เขาเข้าใจพฤติกรรมลูกค้าได้อย่างแม่นยำและลึกซึ้งกว่าการวิเคราะห์แบบเดิมๆค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ H&M ใช้ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นยอดขายของแต่ละสาขา เพื่อนำมาจัดสต็อกสินค้าให้เหมาะสมกับความต้องการในแต่ละพื้นที่ ช่วยลดของค้าง เพิ่มยอดขาย และทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า ร้านนี้เข้าใจฉันจริงๆ พูดง่ายๆก็คือ เทคโนโลยีไม่ได้แค่ทำให้เร็วขึ้น แต่ทำให้แม่นยำขึ้นด้วย และใกล้ชิดลูกค้ามากขึ้นด้วยค่ะ ต่อไปจะเป็นหัวข้อ 3 ขั้นตอนการออกแบบประสบการณ์ลูกค้าในยุคดิจิทัล การสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า ไม่ใช่แค่การมีไอเดียดีๆเท่านั้นนะคะ แต่ต้องผ่านการวางแผนที่เป็นขั้นเป็นตอนอย่างรอบคอบ ซึ่งขั้นตอนนั้นมี 3 ขั้นตอนหลักๆด้วยกันค่ะ ขั้นตอนแรก ขั้นตอน Current Condition เริ่มจากการประเมินสภาพปัจจุบันขององค์กรค่ะ ว่าองค์กรของเรามีข้อจำกัดอะไร มีจุดแข็ง จุดอ่อนเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าแต่ละองค์กรมีบริบทที่ไม่เหมือนกัน เราจึงต้องรู้ตัวก่อนว่าเราอยู่ตรงไหน และมีอะไรพร้อมหรือไม่พร้อมอะไรบ้างค่ะ ขั้นตอนที่ 2 Target Condition ต่อมาเรานะคะจะต้องกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าเราจะต้องโฟกัสกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหน ต้องเข้าใจพฤติกรรม ความคาดหวัง และสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริงๆค่ะ เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร องค์กรก็ไม่สามารถที่จะออกแบบประสบการณ์ที่ตรงใจให้กับลูกค้าได้ ขั้นตอนที่ 3 Transformation Roadmap สุดท้ายก็คือการวางแผนการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือว่าระยะยาว ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน มีตัวชี้วัด และแนวทางในการประเมินผล ว่าแผนของเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร เพื่อให้เราสามารถที่จะปรับตัวได้ทันก่อนที่ลูกค้าจะเปลี่ยนใจค่ะ เมื่อทั้ง 3 ขั้นตอนทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง เราก็จะสามารถที่จะออกแบบประสบการณ์ที่ตรงใจ และแตกต่างจากคู่แข่งได้อย่างแท้จริงค่ะ 3 คีย์สู่ความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ลูกค้าในยุคดิจิทัล การจะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ลูกค้าให้ประสบความสำเร็จในยุคดิจิทัลนั้น ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเครื่องมือค่ะ แต่คือการเปลี่ยนวิธีคิดทั้งองค์กรเลยนะคะ 3 keyword นี้จึงเป็นเหมือนเข็มทิศสำหรับองค์กรที่ต้องการยกระดับประสบการณ์ลูกค้าในยุคใหม่ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรก คิดเชิงระบบ องค์กรต้องมองภาพรวมให้ครบ ไม่ใช่แค่แยกส่วน เช่น การตลาดดูอย่างหนึ่ง ฝ่ายบริการลูกค้าอีกอย่างหนึ่ง แต่ทุกฝ่ายต้องเชื่อมโยงกันด้วยระบบที่ชัดเจน เพื่อให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ต่อเนื่องและไม่สะดุดค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ทดลองและเรียนรู้ค่ะ ในโลกดิจิทัลไม่มีสูตรตายตัว เราจะต้องทดลองแนวคิดใหม่ๆอยู่เสมอ เช่น การลองแคมเปญใหม่ๆ บริการใหม่ๆ แล้วลองวัดผลนะคะว่าลูกค้าชอบหรือไม่ สิ่งที่ดีให้ขยายค่ะ สิ่งที่ไม่ work องค์กรต้องตัดทิ้ง พร้อมที่จะเรียนรู้กันไปแบบรวดเร็วและยืดหยุ่นค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ จัดองค์กรให้คล่องตัว อย่าให้องค์กรเป็นเรือใหญ่ที่หันช้า แต่ต้องปรับตัวให้ไวด้วยค่ะ ใช้ทีมที่เล็กลง ตัดสินใจเร็วขึ้น และพร้อมเปลี่ยนแปลงความสถานการณ์ เพื่อส่งมอบประสบการณ์ที่ทันใจให้กับลูกค้านะคะ ทั้ง 3 ข้อนี้เป็นเหมือนกลไกหลักที่ช่วยให้องค์กรเดินหน้า เพื่อสร้างประสบการณ์ดิจิทัลได้อย่างมั่นคง และแตกต่างจากคู่แข่งได้เลยค่ะ